Dek-Eng วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้การใช้คำว่า finish กับ complete ทั้งสองคำนี้ใช้ต่างกันยังไง มาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำว่า finish finish แปลว่าทำเสร็จหรือว่าทำให้เสร็จนะคะ จบหรือว่าจบสิ้นค่ะคำว่า finish เราจะใช้พูดถึงการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนจบ เช่นการกินอาหาร การทำการบ้าน ใช้กับกิจกรรมที่เป็นขั้นตอนหรือว่าสิ่งที่ต้องใช้เวลาค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้คำว่า finish ในประโยคกันเลยค่ะ I need to finish my report before the deadline. ฉันจำเป็นต้องทำรายงานให้เสร็จก่อนถึงกำหนดส่ง I need to ฉันจำเป็นต้อง finish ทำให้เสร็จนะคะ my report รายงานของฉัน before the deadline ก่อนถึงกำหนดส่ง ตัวอย่างต่อไปค่ะ I can't believe he finished the whole pizza. ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเขากินพิซซ่าหมดทั้งถาดคำว่า finished ในที่นี้จะแปลว่ากินหมดนะคะ I can't believe ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า he finished the whole pizza. เขากินพิซซ่าหมดทั้งถาด ตัวอย่างต่อไปนะคะ The movie finished an hour ago. หนังจบไป1ชั่วโมงแล้ว Finished ในที่นี้จะแปลว่าจบนะคะ The movie finished an hour ago. หนังจบไป1ชั่วโมงแล้ว ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ That's it. I'm finished with this job. พอแล้วแค่นี้แหละ ฉันจบกับงานนี้แล้ว That's it ก็คือแค่นี้แหละ I'm finished ฉันจบ ฉันพอแล้วนะคะ with this job กับงานนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่า complete complete แปลว่าทำเสร็จ ทำเสร็จสมบูรณ์นะคะ ทำให้ครบถ้วน ทำให้บรรลุ หรือว่าจะแปลว่าเติมเต็ม ทำให้สมบูรณ์ก็ได้ค่ะ complete จะใช้เมื่อเน้นความสมบูรณ์และความครบถ้วนของงานนะคะ มีความหมายก็คือทำบางอย่างให้ครบถ้วน และทำเสร็จตามเป้าหมาย ทำให้เสร็จสมบูรณ์นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างการใช้ในประโยคกันค่ะ We completed the project on time. พวกเราทำโครงการเสร็จสมบูรณ์ตรงเวลา We completed พวกเราทำเสร็จสมบูรณ์นะคะ The project ก็คือโครงการ on time ตรงเวลา ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ Please complete this form before submitting it. กรุณากรอกแบบฟอร์มนี้ให้เสร็จครบถ้วนก่อนการส่ง Please complete ก็คือกรุณาทำให้เสร็จครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ This form แบบฟอร์มนี้ before submitting it ก่อนการส่งมัน สรุปนะคะการใช้คำว่า finish กับ complete คำว่า complete จะมีการเน้นความสมบูรณ์และความครบถ้วนของงาน มากกว่าการใช้คำว่า finish นะคะคำว่า finish อาจจะไม่ได้หมายถึงการทำอย่างสมบูรณ์แบบ แต่แค่สิ้นสุดจากสิ่งที่ทำอยู่นะคะ หรือใช้เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสร็จสิ้นกระบวนการหรือว่าหยุดลงค่ะ ส่วนคำว่า complete จะมีการเน้นความสมบูรณ์และความครบถ้วนของงาน และบางกรณีสามารถแปลว่าเติมเต็มทำให้สมบูรณ์ได้ด้วยค่ะ มาฝึกกันกับประโยคนี้ค่ะ Your support and encouragement จุดๆ my confidence ในช่องว่างนี้ตอบคำว่า finish หรือว่า complete ใครรู้คำตอบคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ